ข้าวท้อข่าววันนี้ตรวจหวยตรวจหวยห่าหน่อยประจำาวดวันที่2พฤษภาคม2563ครับมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ Bobby Channel มี2ช่องทางการติดตามรับชม Bobby Channel YouTube Bobby Channel Fanpage ครับทักทายคุยกันได้สำหรับแฟนคลับ FC ทุกท่านกับสวัสดีครับสวัสดีผม Bobby Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกําลังใจให้กับ b o อบบี้ a n n e l ด้วยนะครับ